สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทบทวนบทเรียนในรายวิชาคุณภาพชีวิตเพื่อการทำงานค่ะ ก็น่าจะเป็นคลาสสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะมีหัวข้อต่างๆที่จะมาทบทวนให้กับพวกเราเนาะว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง รวมไปถึงอะไรบ้างที่เราจะต้องเน้นย้ำทบทวนเพื่อการเตรียมสอบนะคะ โอเค บทแรกที่เราคุยกันเรื่องอะไรล่ะ เราก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับ เป้าหมายในการทำงานเนาะ ตอบคำถามกันว่าทำไมเราถึงจะต้องทำงานด้วยนะคะ ซึ่งสรุปแล้วก็คือ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องได้รับการตอบสนองความต้องการต่างๆเยอะแยะมากมาย โดยที่สิ่งที่จะตอบสนองความต้องการของเราได้ก็คือการทำงานนั่นเองค่ะ โดยที่ความต้องการของเราก็มีอยู่หลายอย่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือมาสโลเนาะ มาสโลก็บอกว่าความต้องการเนี่ยมีอยู่ 5 ขั้นเยอะมากเลย ตั้งแต่ความต้องการทางกาย ความปลอดภัย ความรัก ไปจนถึงนู่นเลยนะคะ เกี่ยวกับ self-esteem ต่างๆ ซึ่งการทำงานมันช่วยตอบสนองความต้องการอย่างนี้ได้ยังไงบ้าง ก็พูดง่ายๆเลย ก็คือเราไม่สามารถจะผลิตทุกสิ่งทุกอย่างมาตอบสนองความต้องการของเราได้ เพราะงั้นเนี่ยเราถึงจะต้องทำงาน นะคะ แล้ว ก็เอารายได้หรือเงินถ้าพูดง่ายๆเนาะ เอาไปซื้อสิ่งต่างๆเหล่านั้นอะเพื่อมาตอบสนองความต้องการของเรานั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งการทำงานเนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่เราทำด้วยกำลังกายกำลังใจนะคะ เพื่อจุดมุ่งหมายใดมุ่งหมายหนึ่ง โดยที่ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภท นั่นก็คือการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ กับการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ เกิดรายได้เนี่ยแน่นอนเรารู้ละว่าเป็นอาชีพ ส่วนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยก็คือเป็นพวกอย่างเช่น การทำงานอดิเรกนะคะ หรือว่า อาจจะเป็นเรื่องของ การทำงานอื่นๆนะคะ อย่างเช่นงานบ้านอะไรแบบนี้เป็นต้น กับด้านสไลด์อาจารย์ ทีนี้เป้าหมายในการทำงานของเราคืออะไรนะคะ อันนี้สำคัญมาก อยากให้พวกเราเนี่ยได้ตอบคำถามกับตัวเองเนาะว่าเราทำงานไปเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าในการทำงานของเราเนี่ยจะได้ มีเป้าหมายเหมือนกับคนที่มีธงปักไว้อะค่ะ ว่าเราอยากจะไปทางไหน อยากจะไปอะไร การทำงานมันก็จะมีความหมายมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะคะ อันต่อไปนะคะ เวลาเราจะวางเป้าหมายในการทำงานเนี่ย ก็ ควรจะวางให้ดีนะคะ ตอบคำถามตัวเองให้ได้ซะก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ จากนั้นเขียนแบบแผนให้ชัด วางขั้นตอนให้ชัดว่าจะทำอย่างไร แล้วก็มุ่งมั่นและตั้งใจ ซึ่งปกติเวลาเราเขียนเป้าหมายเนี่ย เขาก็จะเขียนกัน 3 ขั้นหลักๆเนาะ ระยะกลาง ระยะสั้น แล้วก็ ระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวนั่นเองค่ะ บทที่2อ่ะบท1จบแล้วนะ เรื่องเป้าหมายนะคะ ต่อไปเป็นบทที่2บุคลิกภาพในการทำงานค่ะ บุคลิกภาพในการทำงานเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่เราแสดงออกมาแล้วคนอื่นเห็น ซึ่งมีผลต่อการทำงานมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีบุคลิกภาพที่เหมาะสมสอดคล้องกับทางการทำงานแล้วเนี่ย มันจะช่วย เอื้อ ให้การทำงานของเราเนี่ยมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย บุคลิกภาพสำคัญทั้งต่อการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ เพราะคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยจะก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือแล้วก็จะได้เปรียบในการทำงานหรือว่าการสร้างมนุษยสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งบุคลิกภาพเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภท บุคลิกภาพภายนอกคือสิ่งที่คนอื่นมองเห็น เสื้อผ้าหน้าผม การพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่2คือบุคลิกภาพภายใน อันนี้มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่อยู่ภายในยกตัวอย่างเช่น ความเชื่อมั่นในตัวเอง นิสัยหรืออะไรพวกนี้คนอื่นมองไม่เห็น แต่มันมีผลต่อการแสดงออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง2อันเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สำคัญ ทีนี้อะไรบ้างล่ะจะเป็นปัจจัยกำหนดบุคลิกภาพ ก็จะมีอยู่3อันด้วยกันค่ะ 1คือเรื่องของพันธุกรรมเนาะนะคะ เป็นเรื่องของการได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมทาง DNA ตัวอย่างเช่น สีผมสีผิวแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันที่2คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งที่อยู่รอบล้อมตัวเราเนี่ยมีส่วนช่วยนะคะในการกำหนดลักษณะของบุคลิกภาพ ท้ายที่สุดคือเรื่องของประสบการณ์ สิ่งที่เราเจอมาจะช่วยหล่อหลอมสั่งสอน ช่วยหล่อหลอมนะคะ สั่งสอนเราว่าเราควรจะต้องมีพฤติกรรมอย่างไร หรือมีบุคลิกภาพอย่างไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่3สิ่งเนี้ยมันก็ทำให้คนเราเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ต่างกันนะคะสองสิ่งที่มันจะช่วยปรับพัฒนาได้ดีก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมและประสบการณ์ หากเราอยากมี บุคลิกภาพที่ดีก็ต้อง อยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรื่องต่อไปสำคัญเหมือนกันคือเรื่องของ generation ในการทำงานเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยู่ในที่ทำงานที่มีผู้คนหลายวัยที่มันหลากหลายนะคะ มีใครกันบ้างวัยในที่ทำงานของเรา traditional มีอยู่ไหม อันนี้อาจจะไม่มีแล้วนะคะ ก็เป็นวัยแบบโอ้โหสงครามโลกครั้งที่2นู่นนะคะ อันนี้นะคะอาจจะเสียชีวิตกันไปหมดแล้ว หรือว่า อาจจะยังอยู่แต่ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในที่ทำงานมากเนาะอาจจะเริ่มอาจารย์คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นนี่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่ม boomer นะคะ กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นวัยผู้ใหญ่ 50-60 up ขึ้นไปนะคะ กลุ่มนี้จะมีลักษณะนิสัยแบบไหนคะ เน้นเรื่องระเบียบแบบแผนแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ กลุ่ม Gen X นะคะ กลุ่มนี้คือเป็นวัยผู้ใหญ่ น้อยนิดนึง อันนี้อาจจะสักประมาณ 40-50 กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ตั้งใจทำงาน มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวประมาณนั้น แต่ก็ยังเทคโนโลยีได้อยู่นะ ส่วนกลุ่มนี้อาจารย์เชื่อว่าเราน่าจะใกล้เคียงกับกลุ่มนี้เนาะ ก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น millennial นะคะ เป็น Gen Y กลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่มียังไงเอ่ย เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีแล้วเนาะนะคะ มีความ ต้องการความชัดเจนในการทำงาน เสาะแสวงหาความพึงพอใจหรือ work life balance อย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงมีความเปิดรับทางเทคโนโลยี แล้วก็เปิดรับทางวัฒนธรรมตะวันตกค่อนข้างมาก ท้ายที่สุดคือเป็นกลุ่มวัยรุ่น อาจจะมีอยู่ในกลุ่มทำงานบ้าง แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ กลุ่มนี้ค่อนข้าง ไม่ค่อยอิงระเบียบแบบแผนนักนะคะ ค่อนข้างแบบสบายๆนะคะ ติดเรื่องของโซเชียลต่างๆ แล้วก็ติดพวกเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยี เนื่องจากว่าเขาเติบโตมากับสิ่งเหล่านี้เนาะนะคะ โอเค บทที่ 2 จบแล้วต่อไป มาค่ะ บทที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ในการทำงาน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะ เพราะว่ามนุษยสัมพันธ์ในการทำงานเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราทำงานได้อย่างราบรื่น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยที่องค์ประกอบของมนุษยสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อันด้วยกัน 1. เข้าใจตนเอง เข้าใจว่าตนเองเป็นคนอย่างไร จุดดี จุดด้อย จุดเสียต่างๆนะคะ อันที่ 2 คือเข้าใจผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ว่าคนอื่นเขาก็อาจจะมีความแตกต่างกับเราอะไรต่างๆ ก็นำมาสู่ข้อที่ 3 ก็คือต้องรู้จักยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ พึงระลึกไว้เสมอว่าบุคคลย่อมมีความแตกต่างกัน ไม่มีใครที่จะคิดเห็นเหมือนเราไปหมดซะทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในความแตกต่างของเขาด้วย ซึ่งปัจจัยสำคัญในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ในองค์กรก็มีอยู่หลายอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ก็คือ บุคลากรในที่ทำงานนี่แหละนะคะ การสื่อสารนะคะ การสื่อสารที่ดีช่วยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ทัศนคตินะคะ ทัศนคติที่ดีก็ช่วยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเช่นเดียวกัน สภาพแวดล้อมวัฒนธรรมองค์กรนะคะ การเคารพซึ่งกันและกัน และการทำงานเป็นทีมค่ะ ซึ่งการสร้างมนุษยสัมพันธ์ในองค์กรเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้หลากหลายเนาะ เริ่มจากมิติผู้บังคับบัญชา เราควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อผู้บังคับบัญชานะคะ ก็ง่ายๆเลย ต้องใช้ภาษาให้ไพเราะ ถูกกาลเทศะ แล้วก็รู้จักให้เกียรติเจ้านายนั่นเองนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน เราต้องมีความจริงใจ เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่เอารัดเอาเปรียบ ท้ายที่สุด ถ้าคุณเป็นหัวหน้างาน หรือเป็นรุ่นพี่ในแผนก ต้องรู้จักที่จะไว้ใจผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ รับฟังให้ความแนะนำที่สำคัญต้องให้ความเป็นธรรม รู้จักเข้าใจแล้วก็บริหารคนให้เป็นค่ะ แนวทางการสร้างมนุษยสัมพันธ์ในองค์กร กับสาเหตุบั่นทอนมนุษยสัมพันธ์ในองค์กรนะคะ การสร้างมนุษยสัมพันธ์ในองค์กรเรารู้อยู่แล้วล่ะทำแบบไหนถึงจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอยากมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเราง่ายๆเลย ยิ้มไหวทักทายนะคะ มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ยิ้มแย้มแจ่มใส อะไรก็ว่ากันไปนะคะ พูดจาไพเราะเนาะ สิ่งที่ไม่ควรจะทำนะคะ ก็อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ นินทาว่าร้าย ใส่ร้าย เอารัดเอาเปรียบ อู้งานหนักไม่เอาเบาไม่สู้ นู่นนี่นั่นต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบท เกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์เนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องความสำเร็จในงานอาชีพนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกเราที่กำลังทำงานอยู่ ถามว่าความสำเร็จของในงานอาชีพคืออะไรนะคะ ก็คือการที่เรารับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ทั้งภายในภายนอกเนาะ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าพึงพอใจและรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันถึงสิ่งที่ เราเนี่ยได้ตั้งเป้าไว้ละนะคะ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนเป็นความพึงพอใจหรือในรูปแบบต่างๆ โดยที่องค์ประกอบของความสำเร็จในงานอาชีพเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4ด้านนะคะ นั่นคือด้านบทบาทของการทำงาน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ด้านการเงิน แล้วก็ความก้าวหน้าในการเลื่อนตำแหน่ง หมายความว่าหลายๆคนเนี่ยจะดูว่าตัวเองประสบความสำเร็จในงานอาชีพหรือไม่เนี่ยมักจะดูจาก4ด้านนี้เป็นองค์ประกอบหลักนะคะ โดยที่ปัจจัยในความสำเร็จงานอาชีพเนี่ยจะมีอยู่4อันด้วยกันนะคะ อันนี้อาจารย์เคยให้ไปทำงานแล้วเนาะ กระซิบเบาๆว่าออกสอบด้วยนะคะ ซึ่งปัจจัยความสำเร็จในงานอาชีพเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นอยู่4ด้าน คือด้านบุคคล คือลักษณะนิสัยของบุคคลคนนั้นน่ะ เอื้อหรือสนับสนุนต่อการทำงานหรือไม่นะคะ ด้านความรู้ความสามารถ หมายความว่า ความรู้ความสามารถของเราณขณะเนี้ย มันตอบโจทย์ต่ออาชีพไหม หรือควรจะต้องเพิ่มพูนอะไรยังไงบ้างนะคะ อันที่3คือด้านภาวะผู้นำ แล้วก็อันที่4ด้านสังคมและครอบครัว ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยความสำเร็จทั้ง4ด้านเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าในรายละเอียดจะแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ปัจจัยเรื่องความสำเร็จงานอาชีพของอาชีพนักบัญชี ด้านบุคคลจะต้องเป็นบุคคลที่มีความรอบคอบใจเย็นอะไรก็ว่ากันไป ต้องมีความรู้เรื่องงานบัญชี ต้องนู่นนี่นั่น ต้องมีภาวะเป็นผู้นำแบบนี้สังคมครอบครัวต้องอะไรก็ว่ากันไปนะคะเนาะเหมือนที่เราทำในแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่ง อันเนี้ย สำคัญนะคะ เราจะต้องไปทบทวนแล้วก็ดู ด้วยรวมถึงนะคะ ที่อาจารย์เคยให้พวกเราเขียน Career Path จำได้ใช่ไหมนะคะ ปัจจัยความสำเร็จในงานอาชีพ อันนี้ไปดูมาเนาะ แล้วก็ Career Path นะคะ การเขียนว่าตัวเองเนี่ยจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จผ่านหลักคิด C Think Plan ไปทบทวนนะ บอกอีกทีออกสอบด้วยนะคะ C คืออะไร คือการพิจารณาว่าเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนจุดไหนของอาชีพการงานของเราแล้ว Think คือการคิดว่าเราจะพัฒนาตัวเอง ไปยังไง อยากจะก้าวหน้าไปสู่จุดไหน ส่วน plan คือการวางแผนค่ะ ว่าทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมาย โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับบทเรื่องปัจจัยความสำเร็จในงานอาชีพนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรค่ะ บทนี้เนี่ยเราจะพูดถึงสิ่งที่เหมือนกับเป็นแบบแผนพฤติกรรมขององค์กรของเราเนาะว่าองค์กรเนี่ยเขามีแบบแผนปฏิบัติความคิดความเชื่ออย่างไร ซึ่งวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเป็นสิ่งที่คนในองค์กรเนี่ยจะต้องปฏิบัติ เพราะว่าอะไรคะ มีความสำคัญค่ะ ถ้าบุคลากรในองค์กรเนี่ยเข้าใจแล้วมีวัฒนธรรมองค์กรไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย มันก็ทำให้บริษัทเนี่ย เหมือนคนเดินไปทางเดียวกันเนาะ มันก็จะเดินทางก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ เวลามีปัญหามีอะไรเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้ง่าย ทีนี้ประเภทของวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นอะไรเป็น 4 อันจำได้ไหม แบบปรับตัวคือเป็นแบบไหนคะ แบบที่บริษัทหรือองค์กรเนี่ยปรับตัวไปตามความต้องการของสิ่งแวดล้อมภายนอกหรือว่าลูกค้านะคะ ข้อดีคือปรับตัวง่าย แต่ข้อเสียก็ ด้วยความที่มันเปลี่ยนแปลงง่ายเกินไปอย่างเงี้ยเนาะมันก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็ มันมีความยืดหยุ่นอะใช่ไหมให้พนักงานเป็นคนตัดสินใจ เพราะต้องเปลี่ยนแปลงให้รวดเร็วไง ถ้าพนักงานตัดสินใจพลาดก็จบเลยนะคะ แบบที่ 2 คือแบบมุ่งผลสำเร็จ อันนี้เนี่ยดูผลประกอบการเป็นหลักนะคะ ว่าทำงานได้ตามเป้าหมายไหม ซึ่งข้อกดความกดดันก็จะตกไปอยู่ที่ผู้ปฏิบัติงานละนะคะ ถ้าทำได้ไม่ตามเป้าหมายก็อาจจะเกิดความเครียดแล้วก็อาจจะถูกให้ออกได้ ส่วนวัฒนธรรมประเภทที่ 3 คือแบบเครือญาติ ลักษณะแบบเครือญาติเนี่ยเป็นลักษณะที่ ให้ความสำคัญกับ บุคลากรในองค์กรค่อนข้างมากนะคะ ข้อดีก็คือการทำงานก็อาจจะ happy เพราะว่าเราใกล้ชิดกันแบบเครือญาติ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ก็คือบางทีอาจจะติดเล่นมากไป หรืออาจจะเกรงใจกันมากเกินไป หรืออาจจะสนิทกันเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีผลต่อการทำงานได้ ส่วนประเภทสุดท้ายคือแบบข้าราชการแบบนี้เนี่ยเป็นองค์กรข้อดีคือมีแบบแผนปฏิบัติที่ชัดเจน มีขั้นมีตอนที่ชัดเจน แต่ข้อเสียก็คือเวลาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้ช้านะคะ แล้วก็ ขั้นตอนเยอะนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความยุ่งยากได้เนาะ ทีนี้การสร้างวัฒนธรรมองค์กรสามารถทำได้ยังไงบ้างนะคะ ก็หนึ่งเลยต้องสร้างอุดมการณ์ให้คนในองค์กรเนี่ยมีอุดมการณ์เหมือนกัน จากนั้นสร้างพฤติกรรมผ่านทาง โครงการแบบแผนปฏิบัติอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ท้ายที่สุดก็คือต้องทำกิจกรรมนั้นๆ หรือว่าปลูกฝังกันบ่อยๆทำซ้ำๆนั่นเองนะคะ โอเคจบนะคะ ต่อไปเป็นบทเรื่องสิ่งแวดล้อมในการทำงาน อันนี้เนี่ยเมื่อพูดถึงสิ่งแวดล้อมในการทำงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะสำหรับการทำงาน เพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการทำงานของพนักงานของเรานะคะ รวมไปถึงยังช่วยทำให้ลดภาวะความเครียด แล้วก็ ลดเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพต่างๆ หรือความเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยก็ลด ก็มีความเสี่ยงน้อยลงด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวเรานั่นแหละ โดยแบ่งออกเป็นอยู่ 4 แบบก็คือทางกายภาพก็สิ่งที่จับต้องได้ทั้งหลายทั้งแหล่นะ อย่างเช่นพวก สถานที่ทำงาน อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในที่ทำงาน แสงสว่างแบบนี้เป็นต้น หรือเครื่องจักรความปลอดภัยอื่นๆนะคะ สิ่งแวดล้อมทางสังคม อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานละ ส่วนสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ green space พื้นที่สีเขียวนะคะ อากาศถ่ายเทไหมอะไรก็ว่าไป ท้ายที่สุดคือสิ่งแวดล้อมทาง ergonomic นะคะ ก็จะเป็นประเภทเรื่องของความเครียดความกดดัน อันนี้จัดว่าเป็นสิ่งแวดล้อมนะ ถ้าที่ทำงานหรืองานของเราเนี่ยมีความเครียดความกดดันมากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้คนทำงานเนี่ยเกิดความเครียดมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือด้านอื่นๆเนี่ยตามมาได้นะคะ ทีนี้อันที่อาจารย์จะฝากพวกเราไปดูคือ ไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มัน เหมาะสมหรือสิ่งแวดล้อมที่ดีในการทำงานหน่อยนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่มันดีในการทำงานเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค อันนี้สำหรับบทที่ 6 เนาะ มาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องของ work life balance นะคะ การสร้างสมดุลชีวิตในการทำงาน มาค่ะ บทสุดท้ายของเรานะคะ เรื่องของ work life balance นั่นเอง คือการบริหารจัดการสร้างสมดุลชีวิตการทำงานนะคะ จริงๆ บทนี้เนี่ยเราเพิ่งคุยกันไปเองเนาะว่า work life balance เนี่ยไม่ได้หมายถึงการที่เราจะแบ่งช่วงเวลาชีวิตเราครึ่งนึงให้การทำงาน อีกครึ่งนึงให้กับ การพักผ่อนหรือว่าการใช้ชีวิตไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะคำว่า work life balance หรือการสร้างสมดุลเนี่ยหมายความว่า เราต้องรู้จักตนเอง รู้จักปัจจัยหลาย ๆ อย่าง แล้วลองบริหารจัดการให้ เราสามารถใช้ชีวิตไปพร้อม ๆ กับการทำงานได้อย่างมีคุณภาพอย่างสมดุล โดยที่มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะ 1 ขึ้นอยู่กับช่วงชีวิตค่ะ ถ้าเรายังเป็นวัยทำงานแบบหนุ่มสาวยังไม่มีครอบครัวหรืออะไรใดๆก็ตามอย่างเงี้ยเนาะ เราก็อาจจะมีเวลาในการทำงานเนี่ยได้มากขึ้นเพื่อความก้าวหน้าในการทำงานนะคะ แต่ถ้าเรามีครอบครัวที่จะต้องดูแล เราก็จะต้องบริหารจัดการให้เวลากับครอบครัวบ้างนะคะ ปัจจัยต่อมาก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติและวัฒนธรรมองค์กร บางอาชีพบางสายงานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องทุ่มเทเวลาให้การทำงานมากหน่อยประมาณนั้น รวมไปถึงขึ้นกับวิธีการทำงานด้วย บางคนเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าบางคนทำงานประจำ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาชีพเนาะ สองอันสุดท้ายนะคะ ต่อเนื่องกันนั่นก็คือ ขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญแล้วก็ความพึงพอใจของเรานั่นเองค่ะ ว่าเราเนี่ย happy กับตรงจุดไหนมากที่สุด ทีนี้เนี่ยที่อาจารย์ให้เราทำแบบฝึกหัดไปน่าจะจำได้ใช่ไหมนะคะ ก็อย่าลืมเนาะ แบ่งบริหารจัดการเวลาตามที่อาจารย์แนะนำแบบง่ายๆ นั่นก็คือแบ่งเป็น 8 8 8 ใช่ไหมคะ นอน 8 ชั่วโมง ทำงาน 8 ชั่วโมง แล้วก็พักผ่อน 8 ชั่วโมง ซึ่งการพักผ่อน 8 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้หมายถึงให้เรา เล่นหรือว่าอะไรอย่างเดียวนะ แต่อาจจะหมายถึงการที่เราเนี่ยหาเวลาใน 8 ชั่วโมงนั้นน่ะไปทำสิ่งที่มันเป็นการพัฒนาตนเองเสริมความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็ลองจัดตารางเวลาในชีวิตของตัวเองดูนะคะ เราจะได้มี work life balance ที่ดีเนาะ ก็แอบกระซิบบอกว่าออกสอบด้วยนะคะ โอเค เอาละนะคะ ก็สำหรับรายละเอียดวิชาคุณภาพชีวิตในการเพื่อการทำงานของเรานะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสอบอะไรต่างๆเนี่ยไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราแน่นอน เพราะว่าก็เป็นกิจกรรมที่เราเคยพูดคุยกันไปประเด็นที่เราเคยพูดกันไปแล้วในชั้นเรียนนั่นเองนะคะ เราก็ไปทบทวนเนื้อหาแบบฝึกหัดสิ่งที่อาจารย์เน้นต่างๆอีกนิดหน่อยนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดหากใครมีข้อสงสัยคำถามอะไร ก็สามารถที่จะมาถามอาจารย์ได้นะคะ ในช่อง Classroom หรือว่าอาจจะแชทส่วนตัวก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะ แล้วก็อวยพรให้พวกเราเนี่ยมีการทำงานที่มีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ดีนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีในการทำงานนั่นเองนะคะสำหรับอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ